ลูกไม่มีไม่มีเงิน
เปิดเปิดไอ้นั่นน่ะ
วันนั้นนะคะแม่
เปิดยัง
ก็พี่ไป
ไวเลสบ่
ใช่
ไม่เงินรายวัน ไอโอนให้เกือบทุกวันวันละร้อยสองร้อยแต่ผู้ชาย เราดอกกำลังเป็นที่ เราขึ้นไปข้างบนนะปูเดี๋ยวตามขึ้นไปนะ
ขึ้นไปก่อนเลย
ไม่ต้องไปไหว้ แล้วก็ขี่รถออกไปก็โมโหก็ขี่ออกไป แล้วก็มาเจอกันตอนตีสามมั้งบังเอิญกลับเพราะว่ามาเจอกันพอดี ว่าเองไม่ได้ไปซื้อนมไหมนมหมดแล้วไม่มีเงินสักบาทเขาก็เลยล้วงออกมาสามร้อยสี่สิบบาทมันมีหยอดตกออกมา ว่านี่เหรอ เองจะให้ไปว่าอย่างนั้นทำไม กูไม่ได้เล่นเอาไม่ได้เล่นมันจะไปตกลงมาจากกระเป๋าเงินตัวเองได้ยังไง มันก็เลยพูดว่าเออกูรู้ แล้วกูไปอยู่รถมาว่าขาหักเลย กูไปซื้อ ใช่ไหม กูก็เลยไม่อยากติดต่อเราให้ไปอยู่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมพา พี่น้อง เอฟ ซี มากราบนะครับ องค์ปู่พญานาค นะครับ องค์ปู่ศรีสุโธและองค์ปู่ นะ ทั้งสองพระองค์นะครับ แล้วก็ โอ้ ข้างบนมีองค์ดำอีกนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องชมบรรยากาศ สวยมากครับพี่น้องครับ
เงียบเงียบเงียบ
พระพุทธนฤนาถ ประชาบดี
ใช่นะชูเป็นไง สวยไหม
สวยมากครับ
หืม
สวยมาก
สวยมากนะ
โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ เป็นพระนาคปรกนะฮะ เนี่ยพระนาคปรก ซึ่ง พระพุทธรูปพระพุทธรูปก็คือพระพุทธนฤนาถประชาบดี
มีห้าเสียง
อ่าคือพระนาคปก
จำแม่ปก
ใช่ครับ
มีห้าเสียง
สวยสวยแล้วก็ใหญ่มาก
นะชูลองเดินไปดูข้างหลังก็สวยมาก
เนอะ
ไปดูไปดูตรงข้างหลังค่ะ จะมีที่ร่มรื่นเรื่อย
อืม
ร่มรื่นนะอันนี้ก็แม่กวนอิม
นี่ด้านหลังฮะ ด้านหลังองค์ท่าน ท่านเป็น ท่านเป็นนาคปรก อืมยิ่งใหญ่มาก
ที่แผ่ทางพานเนี่ยมีธรรมจักรอยู่ข้างบนด้วยนะชู
ใช่ อันนี้แหละครับที่ เป็น สถาปนิกที่ได้ ได้รับการออกแบบที่ถูกต้องเลย เป็นของราชการเลยแบบนี้ มีมีมีธรรมจักรมีอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้โหใหญ่จริงๆครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ
ชูรู้ไหมองค์นี้มูลค่าเท่าไหร่ รู้ไหมองค์นี้มูลค่าเท่าไหร่
ไม่ไม่ทราบเลยครับ
ฮะ อยากรู้ไหม
อยากรู้
เอ่อ ทั้งหมดแปด แปดล้านสองแสน
อืม
องค์เดียว
ข้างล่างนั้นมีองค์อะไรบ้างนะ
เอ่อเท้า ฝั่งนี้ก้อนก้อนทอง
ก้อนทอง
อืมฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งฝั่งองค์สีดำผู้ชาย สีฟ้าผู้หญิง เออ ชื่ออะไรนะ
สี่สี่องค์ไม่ใช่นะ
สี่องค์ สาม
ฮะ
เดี๋ยวกันนะหนึ่งสอง
สี่นะ
สามสี่อันนี้อันนี้มีห้า
ไม่ก็มีองค์ดำนี่ไงหนึ่งสองทั้งหมดห้าเนี่ย
ห้าองค์
แต่สี่องค์ข้างล่างด้วย
ทั้งหมดเป็นเจ็ด
มีมีก้อนทองด้วย
เจ็ดเจ็ด เจ็ดองค์ เจ็ด เจ็ด ล่มดีไหม
มีที่นั่ง
มีที่นั่ง มีหินให้ มีน้ำตก
อันนั้นอันนั้นคือ
อันนั้นคือรีสอร์ทเพื่อนจะทำเป็นรีสอร์ทด้วยนะคือ
เหรอ
ใช่
ให้ให้ให้ผู้ที่เลื่อมใสเป็นศิษยานุศิษย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มา
มันเหมือน
คนใกล้ชิดนะ
ใช่ เหมือนศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็จะมี ห้องสัมมนา เพื่อนกำลังสร้าง
อืม
ทางนี้ก็ออกถนนใหญ่นะนะชู ออกถนนมิตรภาพ
ข้างล่างเป็นอะไรนั่นน่ะที่เขากำลังสร้างอยู่
อันนั้น อันนั้นบ่อดินเพื่อนบ่อดินเก่า
นั่นน่ะที่เขากำลังสร้างอยู่นู่นน่ะ
อ๋อ อันนั้นเป็นห้องประชุมห้องสัมมนาไงเขาจะทำอืม
เหรอ ที่บอกว่าเขากำลังสร้างอะนะ
ใช่
นั่นแหละใหญ่มากเลยนะ
ใช่
โอ้โหใหญ่มาก อ๋อตรงนี้เป็นเนินขึ้นมาพอดีเนาะ
เอาดินจากในนั้นไง เห็นเป็นบ่อไหม
เออ นู่นครับ ที่กำลังสร้าง โอ้โหบ่อดินใหญ่มากมีแม่น้ำล้อมมีน้ำล้อมรอบขุดเป็นน้ำล้อมรอบเลยฮะใหญ่ สวนนันทาครับพี่น้องครับ สวนนันทา ใหญ่มาก
บอกว่ามันเป็น
ครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆครับสวน
อ๋อเก้าองค์
สวนนันทานะฮะ
เก้าองค์นั่นคือเก้าสองสามสี่
เก้านะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าองค์ เก้าองค์
ครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ แวะมากราบนะองค์ปู่ทั้งเก้าองค์
มาข้างพุทธมณฑลอีสาน
ใกล้ๆกับพุทธมณฑลอีสานครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กราบลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ